กลายเป็นคลิปไวรัลสุดฮาที่ถูกแชร์สนั่นก่อนหน้านี้ของนักร้องชื่อดังตั๊กแตนชลดาเมื่อเจ้าตัวได้มีการไปร้องเพลงในงานแห่งหนึ่งและได้มีแฟนเพลงที่กำลังดูคอนเสิร์ตอยู่นั้นขอเพลงที่อยากฟังงานนี้สาวตั๊กแตนจัดให้ตามคำขอแบบสู้ชีวิตร้องเพลงแค่เจ็ดคำเท่านั้นเพื่อหลบลิขสิทธิ์เพลงทำเอาแฟนเพลงที่อยู่หน้าเวทีฮาสนั่นกับการร้องเพลงสู้ชีวิตของเธอ
เพลงที่ขอมาเมื่อกี้เนี่ยร้องได้นะคะแต่ไม่เกินเจ็ดคำนะคะ เมื่อกี้ขอเพลงอะไรนะ รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งใช่ไหม ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายกี่
ไม่ออกเสียงด้วยนะ
ร้องได้ร้องได้ทุกเพลงเอาเพลงอะไรอีกคะเอาเพลงอะไรอีกคะ ไม่ใช่แฟนทำแฟนไม่ได้ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนที่
เอาอย่างนี้เหรอครับ
ได้ได้หัวหน้าได้ได้ได้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ อ่ะเพลงอะไรคะแฟนเจ็บ แฟนเก่งอยู่แบบเจ็บเจ็บยาก
เฉียดเฉียดแล้ว
เฉียดแล้ว เพลงละเกือบล้านเลยนะเฮ้ย เพลงอะไรอีกคะเพลงอะไรคะ ลองเป็นคนถัดไป ก็อยากจะขอ เป็นคนถัด
โอ้ย เหนื่อยแทนครับหัวหน้า
ก็ร้องได้ทุกเพลง
เออ
อ่าเห็นไหมล่ะหนูทำตามสัญญานะฮะเราจะทำตามสัญญา
อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ อันนี้ไม่ใช่
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับ
อ๋อ โอเค
ต่อมากลับมีเรื่องราวดีๆให้สาวตั๊กแตนได้ช็อกถึงขั้นปล่อยโฮหนักเมื่อผู้จัดการซุปตาชื่อดังและนักปั้นมือทองเอศุภชัยศรีวิจิตรทำเซอร์ไพรส์เนื่องในโอกาสที่ตั๊กแตนมาบ้านทำเอาสาวตั๊กแตนตกใจใหญ่จากนั้นเอศุภชัยเผยว่าไม่เอาแม่จะให้ต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดาไม่ต้องร้องเพลงเจ็ดคำแล้วนะแล้วเอได้นำเอกสารที่ตนเองทุ่มซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงมาให้ดูเล่นเอาตั๊กแตนชลดาเก็บอาการดีใจเอาไว้ไม่อยู่ปล่อยโฮหนักมากพร้อมกับโอบกอดเอศุภชัยทันที
ต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดาไม่ต้องร้องเพลงแค่เจ็ดคำแล้วนะคะ พี่เอไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงให้ลูกหมดแล้ว แม่ให้ลูกนะลูกนะ แม่ให้ลูก ลูกทำมันไว้ลูกนะ แม่ให้ลูกแม่ให้ลูกจริงๆแม่ให้ลูกจริงๆนะ นะลูกนะ นะแม่ให้ลูก ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้วลูกเอ้ยลูกร้องพันคำไปได้เลยลูกนะนะนะไม่ต้องเจ็ดคำแล้วลูกเอ๋ยนะนะลูกนะร้องไปเลยพันคำแสนคำนะลูกนะเราจะได้มาเปิดผ้าม่านกันด้วยกันนะลูกนะแกมมี่เขาก็น่ารักมากลูกเขาให้แม่มาให้ลูกนะนะลูกต้องรักเขาด้วยแล้วรักรักกันนะลูกนะ เอฟ ซี ลูกจะได้ดูลูกแล้ว นะลูกนะนะ
ไม่ใช่แม่มันคือมันมันมัน
ค่ะไม่เป็นไรลูกนะนะวันนี้เรามีความสุขกันเราไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแล้วลูกรับมันไปอ่ะนะอ่า นะเรามาเปิดผ้าม่านให้แม่นะทำเพื่อแม่นะลูกนะเรามาเปิดผ้าม่านพร้อมกันนะคะทุกคนเรามาเปิดผ้าม่านกันพร้อมกันลูกอ่ะตอนนี้ลูกร้องได้แล้วลูกอ่านสัญญาเลยทุกอย่างเป็นของเราแล้วลูกลูกร้องได้หมดเลยลูกร้องได้ทุกที่เลยนี่ค่ะเขาให้มาหมดแล้วลูกร้องได้หมดเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่สามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกลูกเห็นไหมทุกอย่างเขาให้เราหมดแล้วลูกตอนนี้เรามาเปิดผ้าม่านด้วยกันนะลูกนะนะลูกนะความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่นะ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 
แม่หนูขอบคุณมากนะ
นะ นะนะ ไม่เป็นไรลูกนิดเดียวเองลูกเอ๋ยมันน้อยมากลูกสิ่งที่ลูกขอบคุณแม่แม่ขอให้ลูกร้องเพลงให้กับแฟนเพลงลูกทุกคนแล้วก็ให้แม่ได้ฟังนะเหมือนวันนั้นที่จะไปร้องให้พ่อฟังลูกก็ร้องไม่ได้เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์วันนี้แม่ไปซื้อมาให้แล้วแม่ขอครั้งเดียวนะลูกนะขอเพลงเปิดผ้าม่านด้วยกันพร้อมกันเลยมาแม่แต่งชุดเพื่อลูกอ่ะ
ล่าสุดภายหลังเอ ศุภชัยซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงให้กับตั๊กแตนก็สร้างความดีอกดีใจให้กับบรรดาแฟนเพลงเป็นอย่างมากมีการรีบส่งดอกไม้ช่อโตมาเซอร์ไพรส์กับเอ ศุภชัยทันที
เห็นไหมล่ะรู้หรือยังว่าว่าอะไรนะ อะไรนะที่ที่อาร์ตพลังแห่งความรักอะเยอะมาก
คนใช่พลัง แฟนคลับแฟนคลับซื้อซื้อดอกไม้ฝากมาให้พี่เอ
มาขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณบอกว่ามาขอบคุณที่ซื้อลิขสิทธิ์ให้ตั๊กแตนร้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่ไม่รู้ ขอบคุณแฟนคลับของตั๊กแตนทุกคนด้วยนะคะ
ได้
ที่แบบน่ารักมากแล้วก็แบบ เป็นดีใจนะเนี่ย เป็นไม่รู้ว่าวันนี้ดีใจสองรอบสามรอบ ขอบคุณนะที่แบบ เห็นในความดีของพี่เอขอบคุณที่เห็นคุณค่าถึงความรักของพี่เอที่มอบให้แตนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แตนเชื่อว่าพี่เอต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ พี่เอค่ะ
โอ้ลูกอ่ะไม่ต้องลูกไม่ต้องโอ้
ไม่ใช่ แม่อันนี้รู้ไหม
ทำไมคะลูกขาเล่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 าวะ
แฟนคลับตั๊กแตนดีใจกันมากแล้วแฟนคลับบอกว่าฝากดอกไม้เนี้ยมอบให้แม่เอศุภชัยหน่อยขอบคุณมากๆเลยที่ซื้อลิขสิทธิ์ให้น้อง้ตั๊กแตนร้องอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ ค่ะ โอ โอ้ดีใจนะแบบแบบจริงๆนี่คือไม่ให้อะไรก็ได้ พี่เอต้องการให้แฟนคลับตั๊กแตนมีความสุขไอ้นี่คือเรื่องของเรื่องคือแบบเหมือนหนึ่งในนั้นก็เป็นพ่อกับแม่พี่เออยู่ด้วยแหละพี่เอว่าเหมือนกับให้กับคนรุ่นนั้นแล้วก็รุ่นพวกเราแล้วก็รุ่นน้องพวกเรานะลูกขอบคุณนะไหนๆก็เอามาให้แล้ว
แฟนๆฝากขอบคุณพี่เอนะคะ
ก็ต้องขอบคุณมากเลยดอกไม้สวยมากเลย
แม่ช่วยสานฝันแฟนคลับมากๆ
สานฝัน ต่อไปลูกหาคอนเสิร์ตให้ตั๊กแตนเยอะๆนะเขาร้องได้ทุกเพลงแล้วเราก็จะได้เต้นกันหน้างานกันกระโดดกันนะกระเทยนะหัวโปกกระโดดขึ้นเวทีเลยเดี๋ยวผ้าม่านกั้นแล้ว
ขอบคุณแฟนคลับตั๊กแตนด้วยนะคะ
ผ้าม่านไม่กั้นแล้วผ้าม่านเปิดแล้วนะคะ ขอบคุณลูกขอบคุณนะ
อือฮะ
ขอบคุณพี่อาร์ตนะขอบคุณที่ทุกคนร่วมกันเซอร์ไพรส์ลูกตั๊กแตนครั้งนี้นะทั้งแดนเซอร์ทั้งเนี่ยทุกคนเลยเนี่ย
แฟนคลับหนูดีใจมากแม่
ดีใจดีใจเนี่ยเนี่ยมาจากความรักของแฟนคลับจริงๆเลยนะครับแทนดอกไม้เนี่ยบางคนก็เป็นดอกสีขาวบางคนก็เป็นดอกสีชมพูบางคนก็เป็นใบส่วนเราก็เป็นแค่ก้านก็พอนะคะก้านไผ่
โอ้
อย่างไรก็ตามตั๊กแตนหลังกลับจากบ้านของเอ ศุภชัยยังได้มีการไลฟ์สดปล่อยโฮอีกครั้งพร้อมขอบคุณไม่รู้จะหาคำพูดคำไหนมาขอบคุณเอ ศุภชัยในครั้งนี้
ขอบคุณ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ ที่ขายเพลงที่แตนสร้างมันมาให้กับพี่เอ ให้แตนมีโอกาสได้มาร้อง ในวันนี้ ขอบคุณพี่เอศุภชัยจริงๆอะไม่รู้จะขอบคุณคำไหนอะมันไม่มีคำพูดแล้วอะแบบ ขอบคุณพี่เอที่ เอ็นดู หนูรักแล้วก็เมตตาหนูเหมือน คนในครอบครัวเป็นเหมือนลูกสาวเป็นเหมือนลูกสาว คือแฟนๆทุกคนเลยฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วมันเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะก็จนถึงวันที่สามสิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกทุกคนจะได้ฟังเพลงดังๆของตั๊กแตนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสนุกแน่นอนนะคะกับเพลงหน้าเวทีแต่ก่อนหน้านี้นะคะแตนก็ ใส่เต็มที่นะคะที่ผ่านมาคืนที่ผ่านมาทุกคนก็จะเห็นว่างานที่พัทยาเนอะเราไปเล่นที่ไหนนะ ที่ สวนนงนุชนะคะทุกคนก็จะเห็นว่า แตนกับวงคือเล่นเต็มที่มากนะคะ ก็ล่าสุดล่าสุดเอาคลิปน้องไม้น้องคาราไมเต้น ลงใน TikTok คนดูล้านกว่าแล้วเนอะนู่นเนาะ แป๊บเดียวนะคะคืนเดียวนะคะ ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจพวกเรานะคะ วงแตนแบนด์นะคะก็ยินดีรับใช้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็สามารถ เอ่อสามารถร้องได้นะคะเพลงของตั๊กแตนร้องได้แตนร้องได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะเพลงที่ ที่แตน ที่แตนอยากจะร้องนั่นก็คือ เพลงที่แตนสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของแตนนะคะแตนสร้างด้วยมือตัวเองแต่ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณบริษัท จี เอ็ม Grammy ด้วยนะคะที่ที่ขายเพลงให้กับพี่เอนะคะให้มามอบเป็นของขวัญให้กับแตนนะคะ มันตื้นตันนะคะ ตื้นตันน้ำใจของพี่เอนะคะ ตื้นตันใจแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณ โอ้ ขอบคุณแฟนคลับของแตนด้วยนะคะ แฟนคลับแฟนเพลงที่ ที่แบบพอ พอทราบข่าวนี้แล้วก็ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงของแตนอะ เอาดอกไม้ไปมอบให้แม่เอ เอาดอกไม้ เอาดอกไม้สวยๆ เป็นช่อดอกไม้สวยๆ ไปฝากไปให้พี่เอนะคะ พี่เอ ขอบคุณนะคะ ที่แบบรักพี่เอนะคะ ขอบคุณมาก ให้ทุกคนรักพี่เอด้วยนะคะ แฟนคลับตั๊กแตนเป็นรักพี่เอ รักแม่เอด้วยนะคะ รักพี่เอศุภชัยนะคะ รักพี่อัมพัชราภานะคะ รักพี่ณเดชน์คุกิมิยะนะคะ ซึ่งตัวตั๊กแตนเองก็มีแบบผลพลอยได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นขอบคุณจริงๆนะคะที่ความเมตตานี้แผ่มาถึงตั๊กแตนนะคะ ขอบคุณแม่เอนะคะ ไม่ใช่สายเลือด ไม่ใช่ ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่เป็นยิ่งกว่าคนในครอบครัวนะคะ ขอบ ขอบคุณจริงๆอ่ะ แต่ แต่พูดไม่ถูกอ่ะ แต่ช็อก แต่ก็แบบมันหลายสิ่งอะเนาะ ความรู้สึกมันตีกันหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วินาทีนั้นก็ช็อกเหมือนกัน แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้ก็ใครมีงานบุญงานบวชอะไรติดต่อผู้จัดการหวานๆมาได้เลยนะคะ ผู้จัดการหวานๆรอรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นางไม่นอน นางต่อสู้ร่วมกับแตนมานะคะ ก็ตั้งแต่แตนเป็นอิสระมานะคะ นางก็ต่อสู้ร่วมกับแตนมา ก็เข้าปีที่สี่แล้วนะคะ ที่ แล้วก็แตนก็ฝากผลงานเพลงใหม่ๆของแตนด้วยนะคะ โดยเฉพาะเพลงใหม่ล่าสุดที่แตนปล่อยออกมาก็คืออาจอั้นบั้นเอวนะคะ เอ่อ เพลงของลับนะคะ เพลงอัดอั้นบั้นเอว หัวใจหลังดวงจันทร์นะคะ อย่างหัวใจหลังดวงจันทร์เนี่ย แตนก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เอศุภชัยนะคะ เพลงนี้เนี่ย แล้วแตนก็ทำ ทำมันออกมาได้ดีมากๆด้วยนะคะ แต่ แต่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ แบบ ขอบคุณแรงผลักดันจากทุกๆคนนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งที่พี่เอขอแตน แกเคยขอแตนไว้ตรงที่สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ ตอนที่รู้จักกันใหม่ๆ แม่บอกว่า ขอให้ลูกให้อภัยทุกคน ใครที่เคยทำไม่ดีกับเราก็ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องไปอาฆาตเขาอะไรอย่างเงี้ย แม่ขอให้ลูกคิดได้ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนหนูก็บอกแม่หนูจะทำได้เหรอ หนูเป็นคนอาฆาตแรงอ่ะ หนูเป็นคนที่แบบว่า ถ้าหนูเจ็บปวด หนูแบบ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ไปทำอะไรเขา แล้วหนูแบบอะไรแบบเนี้ย หนูจะทำได้เหรอ แต่ตอนเนี้ยหนูอยากจะบอกว่า หนู หนูรับปากแม่นะคะ หนูรับปากแม่เอนะคะว่า หนูจะ หนูจะทำให้ได้เหมือนที่แม่บอกหนู ก็คือหนูจะ หนูจะให้อภัยทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะดีหรือจะเลวกับหนู ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าเป็นบริษัทองค์กร หรือว่าจะเป็นใครก็ตาม หนูจะให้อภัยแล้วหนูก็จะ จะเป็นให้ได้เหมือนที่แม่สอนหนูนะคะ หนูจะเป็นให้ได้เศษเสี้ยวของพี่อ้ำนะคะ หนูจะเป็นให้ได้ เศษเสี้ยวหนึ่งของพี่อ้ำที่ที่แม่สอนหนูทุกสิ่งทุกอย่างหนูสัญญาค่ะ และหนูก็สัญญากับแฟนๆด้วยนะคะว่าหนูจะทำเต็มที่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่แม่เอซื้อลิขสิทธิ์ให้หนูตรงเนี้ยหนูจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ